แนะนำกระบะ 4 ประตูตัวสูงรถเจ้าของมือเดียว ใช้งานน้อย 130,000 กิโลเมตรแท้ครับ แต่ก่อนจะรับชมรายละเอียดฝากเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดบันทึกกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้ก็คือ Mitsubishi TRITON PLUS เป็นกระบะ 4 ประตู เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 VG Turbo เกียร์ธรรมดา ตัวรถเป็นปี 2015 เจ้าของใช้งานมือเดียวป้ายแดงนะครับ เลขไมล์แท้ 130,000 กว่ากิโลเมตร ภายนอกเป็นสีดำสีเดิมจากโรงงานนะครับ สียังเงายังสวย แต่ก็มีริ้วรอยบ้างเล็กๆ น้อยๆ ตามการใช้งาน รถประวัติดีนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหรือว่าน้ำท่วม โคมไฟหน้าและไฟท้ายเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ สภาพยังใหม่ๆอยู่ไม่แตกลายงา ไม่เหลืองไม่หมอง บันไดข้างของเดิมติดรถก็ยังอยู่ครบทั้งสองฝั่ง รวมถึงกันชนด้านท้ายนะครับ ลักษณะแบบนี้มีเฉพาะในรุ่นตัวยกสูงจากโรงงาน ล้อแม็ก 18 นิ้วและยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ทั้ง 4 เส้น พื้นปูกระบะก็เป็นของเดิมติดรถจากศูนย์นะครับ สภาพยังใหม่ไม่มีฉีกขาด พื้นกระบะสภาพสวยไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับ ส่วนตะเข็บฝาท้ายแล้วก็ตะเข็บกระบะก็อยู่ในสภาพเดิมๆ ส่วนภายในคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันนะครับ สภาพสวยสะอาดมาก เบาะไม่มีขาดแม้แต่ชิ้นเดียว คอนโซลสวยไม่มีรอยขีดข่วน อุปกรณ์ต่างๆ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบมัลติฟังก์ชัน เบาะด้านหลังก็อยู่ในสภาพที่สะอาดน่าใช้งานนะครับ พวกฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรก อย่างที่บอกว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยนะครับ เลขไมล์แท้เพียงแค่ 133,000 กว่ากิโลเมตร ระบบไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างสามารถพับได้ด้วยไฟฟ้า กระจกหน้าต่างทั้ง 4 บานก็ขึ้นลงได้ครบ ส่วนเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail 2.5 VG Turbo 178 แรงม้า อัตราเร่งดีมาก ตัวเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่เคยปรับแต่ง เครื่องไม่หลวม ไม่มีควัน ไม่มีไอออกมาจากก้านวัดน้ำมันเครื่อง ห้องเครื่องก็สภาพสวยเดิม ไม่มีน้ำมันหยดและรั่วซึม โครงสร้างและตัวถังสวยไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับ คานหน้าเดิมรอยอาร์คอยู่ครบ ส่วนราคาค่าตัวคันนี้ผมขออนุญาตตั้งราคาขายเอาไว้ที่ 279,000 บาทนะครับ กับ Mitsubishi TRITON PLUS กระบะ 4 ประตูตัวยกสูง เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดาปี 2015 คันนี้ครับ รถมือเดียวสภาพสวยพร้อมใช้งานขับขี่ดีมาก มีเล่มทะเบียนและเอกสารการโอนถูกต้องครบถ้วน ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็นัดหมายดูรถได้ทุกวันนะครับ พิกัดอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 74 กรุงเทพมหานคร ส่วนช่องทางการติดต่อผมขออนุญาตใส่ให้ไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ